ก็คืออดีตนี่แหละ
ครับ ถ้าเราเคยชินอยู่กับบุญเราก็มองเห็นบุญในทุกที่
แน่นอนฮะ
ฮะ
ไม่มีเลยไม่มีลบเลยมีบวกอย่างเดียวเลย
ครับ
ใช้เวลา ละไม่กี่ปีก็ชีวิตก็บวกแล้ว
ครับ
ชีวิตบวกเนี่ยก็คือ อายุยืนแก่ช้าโรคน้อยแล้วล่ะ
อ๋อ
เป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเองแล้ว
ครับ
ไปไหนก็เป็นผู้มีประโยชน์ละ
อืม
มันก็ต้องฝึก ให้ตัวเองอะ ควบคุมคลื่นที่ดี มาควบคุมหมายถึงว่าถ้าคิดไม่ดีก็กลับมาดิ
ครับ
กลับมาสวดมนต์กลับมาอยู่กับพระ
อืม
แค่นี้ มันง่ายแต่มันยากนะ มนุษย์มีมนุษย์สังคม สังคมไง
สังคม
พอ ก็รู้แล้วตุ๊ สนิทกันนี่เห็นหน้ามันก็ปีเข้าไปแล้ว
ฮะ
คุยเป็นชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ
คุยเรื่องเดิมมันอ่ะ
ครับ
มาจากไหนตอนที่จากกันนู่นนี่นั่น เสียเวลาไหมตุ๊
ฮะ
เดี๋ยวสวดมนต์ด้วยกันนะกว่าจะไปถึงสวดมนต์นะคุยกันเป็นชั่วโมงละ
ไปไหนไหนแล้ว
อยู่ในถ้ำมาเยอะ เดี๋ยวเพื่อนฉันจะมาเนี่ย <laughs> หลวงตาขอพิเศษหน่อยนะอะไรประมาณเนี้ย ส่งบุญให้หน่อยพิเศษนะ ตัวเองฝึกอยู่ถ้ำมาตั้งหลายปี ทำไมไม่ทำให้เพื่อน
อืม
ใครๆก็ทำได้นะ
ครับ
ไม่ต้องไปถึงหลวงตาหรอก เขาว่าทำได้ เราเขาฝึกมาตั้งนานแล้วทำไมไม่ฝึกล่ะ เอาจริงไหมเนี่ย
ครับ เราก็ช่วยคนอื่นได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันหมดเลย
เพราะบุญเรามีน้อยกว่าหลวงตาอย่างเงี้ยเนี่ย
คนจะมีมากมันก็มีน้อยมาก่อนนะตู้
ครับ อืม
พูดถึงว่าคนในโลกเนี่ย ยกเว้นคนที่มีบุญ
ครับ
เกิดมาก็รวยเลยอันนั้นมีบุญ อันนั้นเกิดมาเพื่อเสวยบุญ
ครับ
ล้วนๆเลย ในถ้ำก็มีหลายคน
อืม
ไม่ได้ทำอะไรหรอก คือไม่ต้องทำอะไรเลย แต่เขาดีอย่างนึงเขาไม่ได้ไปทางไหนเลย
ครับ
อยู่วัด แต่กูก็สวดมั่งไม่สวดมั่งนะ แล้วกูก็ไปเที่ยว ใช่ไหม เขามักน้อยไง
ฮะ
เขาไม่เอามาก
อืม
เอาน้อยๆความรู้พิเศษก็มีมั่งไม่มีมั่งอะไรประมาณนั้น อารมณ์ดีก็มีอารมณ์ไม่ดีก็ไม่มีไง
ครับ